ผมถ่าย ไม่ได้มาพักนี้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เดินผ่านเว้ยแม่งเป็นซอกอย่างนี้เลยเนี่ยซอกอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเขาเรียกตอกพี่แดงอ่ะ
แต่ว่าเราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโคตรอมตะแต่ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแบบใช่เปล่าผมไม่เห็นมานานแล้วเจ้าเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตอนแรกนึกว่าก๋วยเตี๋ยวปลา
อ่ะเห็นเดินผ่านนึกว่าเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอ่ะ
เชี่ยเมื่อกี้เดินผ่านเขาสั่งนะพี่เขาสั่งอะแล้วกินอยู่ข้างหน้าร้านอะบะหมี่โคตรน่ากินลองป่ะ
ใช่ ลอง <laughs> ยังไงก็ต้องเอา
อมตะ อมตะสัตว์
เตี๋ยวหมูแบบคลาสสิก เนี่ย เส้นดีเว้ยเฮ้ย เอาเลยนั่งนี่เลย บะหมี่ครับผมบะหมี่สองเลยครับ
บะหมี่แห้งครับ
บะมีมีเส้นอะไรบ้างครับ
เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่
บะหมี่หนึ่งแล้วก็เล็กแห้งหนึ่งครับครับผม บะหมี่น้ำเนี่ย
บะหมี่แห้งครับ
บะหมี่แห้งขอน้ำซุปทั้งคู่เลยนะครับ นี่ครับหนังงูสิงต้องมีแน่นอน ต้องมีติดติดไว้ กลิ่นใช่ด้วยกลิ่นใช่ ดม
แล้วคนถามทำไมมึงต้องดมเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ
<laughs>
ไม่คือผมมาชอบเว้ยว่าอยากรู้ว่าไอ้กลิ่นมันมันมีกลิ่นอะไรไง
อ่า
บางทีดมแล้วแบบอ๋อมันได้กลิ่นนู้นกลิ่นนี้ไว้อะไรเงี้ย
อ่าดูนึกไปถึงเครื่องเทศ
อืม
อืม
หนังงูสิงทอด
พ่อกูพูดแล้วกูไม่กล้ากินเลยพ่อกูบอกเฮ้ยปลาหนังเลยมันจะเยอะขนาดนั้นงูป่ะงูเยอะนะ
งูสิงแม่งเยอะนะ
<laughs>
อมตะว่ะตรงนู้นก็มีนะแต่ไม่รู้อะไร
ผมว่า feel เหมือนกระเพาะปลาเดานะเดานะแต่ผมบอกผมรู้เลยว่าลุงเนี่ย กะเย็น
ก๋วยเตี๋ยวหมูนินจา
ชื้อ ลูกชิ้นหมูครับคุณไม่เห็นลูกครับคุณไม่เห็นลูกชิ้นนะลูกชิ้นโดนเชือกบังอยู่
อะไรนะ
<laughs> เดี๋ยวนี่ไง
พวกมินิมอลอ่ะ นี่ นี่เขาเรียกว่ามินิมอลนะ
ไม่ไม่ต้องมีอะไร
ไม่มีอะไรนอกจากเส้นกับลูกชิ้นเท่านั้น
ครับ อันนี้แหละลูกชิ้นที่แท้ทรู
โอ้ยเหี้ยร้อน ไอ้เหี้ยน้ำก็มินิมอล
เอ๊ะมันจะยังไง
อืม
โอ้
โอ้
โอ้เฮ้ย
อืม
หวานจากอะไรอ่ะมันเหมือนมันเหมือนหอมหวานไม่ใช่หอมหวานแบบทรงน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เราชินอ่ะ สังเกตป่ะ
โอ้โหแล้วถ้าเป็นเส้นบะหมี่แบบนี้นะรู้กันเลย
รู้กันเลยว่าพริกถั่วผมจบ
ไอ้เหี้ยอร่อยแน่แล้วถ้าเป็นเส้นบะหมี่อย่างนี้นะผมจะไม่ใส่เว้ย
เหรอ
จะไม่ปรุงอะไรเลยถ้าเป็นตามที่คิดนะถ้าเป็นตามที่หมอที่กล่าวมานะ
เฮ้ยเราเคยกินร้านแบบนี้ตรงนู้นอีกเจ้านะลูกชิ้นปลาจำได้ป่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
มึงแค่กัดเข้าไปคำเดียวอะ
อืมอืม ปรุงบ่ได้ครับ
โอ้โห
อืมปรุงบ่ได้ครับ
เฮ้ยเราไม่ได้คารวะมาพักแล้วนะ เดี๋ยวนี้ต้องคารวะไหมเนี่ย นี่ไงเห็นเห็ด
ถ้าอยากจะฉุนหน่อยก็พริกไทยครับ
พริกไทย
แต่ของผมเนี่ยห้ามแล้วครับ
พริกอื่นห้ามนะ
นี่พริกไทยได้ครับ
เฮ้ย โรยเส้นกับพริกไทยด้วยเราไม่ค่อยเห็นว่ะมึงปกติเรามันไม่มีพริกไทยวางนี่ใช่ป่ะ
ใช่ ผมก็เห็นพริกไทยเมื่อกี้ แล้วทีเด็ดที่เขาขายครับ จะเป็น
ลูกชิ้นหมู
ชิ้นหมูนะครับ
ครับ
อืม ไม่ต้องมาเลยเฮ้ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบพอเลยอะหมายถึงว่าพอแล้วอะ
อยู่เลยอ่ะ
อืม มินิมอล
มาง่ายๆ
โอ้โห
ตาวาวตาวาว
มินิมอลครับ
ถ้าคุณไม่ปรุงเนี่ยการันตีได้ไปเปาะหนึ่งแล้วว่าอยู่แล้ว
ผมบอกเลยว่ามินิมอล
นี่ไงตามสไตล์แบบคนเก่าๆน้ำมันน้อย รีบกินเลยติดแล้ว น้ำมันไม่ต้อง
ดูจากตาปากตอนนี้ครับว่า
ผมขอเปล่าๆอ่ะเส้นเปล่า
เส้นเล็กว่าน่าจะกึดๆว่ะ
ๆมีสิบสูง
น่าจะนะ
หนุบหนับ
หรอสายนุ่มหนับหรอ
หนุบหนับครับไม่ได้นุ่ม
แต่มีกึบๆอยู่ป่ะ
แต่เอกลักษณ์
เห็นป่ะ
เอกลักษณ์แล้วก็ผมจะบอกว่าหอมน้ำมันเจียวแล้วเส้นดีพริกต้องเข้า
หรอ โอ้
พริกน้ำส้มจบ สูตรเดิมอะ อย่างเงี้ยอยู่เลย
อยู่แล้วอย่างนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าอย่างที่มึงบอกเลยว่าแม่งพอเลย
พอ
แม่งแม่งจบอย่างเงี้ยแม่งจบจบทุกอย่างแม่งอยู่เลย
ใช่ โอ้โหต้องค้างไว้ มันมันพอแล้วอ่ะ
ฟืบ
อืม อ่ะ
พอมาก
ลูกชิ้นกินยังฮะ
เดี๋ยวผมจะเก็บเส้นเล็กไว้ให้คุณกินนะ
ควรนะ ควรสองครับ
แล้วผมว่าไม่ต่างจากบะหมี่ที่คุณรู้สึก
ควรสองครับ มาสัมผัสความมินิมอลนะครับ กินแบบเส้นนะนี่ น้อยๆแต่ปริมาณสูง
อืม
โอ้โห
ดูครับ
แล้วกลับมาซดต่อครับปึง
มอบครับ
นี่คารวะครับปึง
คุณลองนะ
นิยามของมันคือก๋วยเตี๋ยวมินิมอล
อืม
น้อยๆแต่ว่าสัมผัสความเป็นแบบ original ได้สูง
ห้าสิบบาทเองเอาไว้
อือหืออืม สัมผัสแรกมันจะมีความเหนียว
เหนียว
นุ่ม
เล็ก
แต่พอกัดเข้าไปเหมือนที่ผมบอกมันจะมีแบบ
ๆแกน
กึดนิดเดียวนิดเดียว
กึด
นิดเดียว นิดเดียวให้เราเคี้ยวเลยแล้วเส้นบะหมี่ครับ
อื้อหือ ผมว่าเส้นงี้บะหมี่น้ำก็ก็โหดนะ มันจะชุ่ม มันจะชุ่มน้ำ
ถูกครับ แล้วน้ำนี่แม่งโคตรมินิมอล เนี่ย
อืม
แล้วเขาไม่ได้พยายามโรยไอ้พวกแบบไชโป๊เหรอหรืออะไร
ใช่ใช่ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายอ่ะ
ตั้งเอ่ออะไรพวกนั้นอ่ะ
เขาไม่ได้โรยมาด้วยนะ
เอ้ยตั้งเขาเรียกตั้งฉายตั้งฉาย
อ่าไม่ได้โรยมาด้วยนะคือมึงขอน้ำซุปกูให้น้ำซุปเลย
อืม
อืม ลูกชิ้นแม่งโคตรหนึบอะนะ
อืม
มันหนึบอะ
มองมองมอง
เนี่ย
texture นึกว่าลูกชิ้นปลา
ถูก
แต่เคี้ยวไปเอ้ยอ้าวหมู
ลูกชิ้นหมูอะกัดไปคำแรกอะมันมีความแบบ
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าบอลลูน
แล้วมันแบบ
วุบวุบลงไป
แล้วพอกัดไปมันหอม เหนียวหนึบ
ใช่แล้วร้านเนี้ยโอ้โห ขอได้อีกเลยอะตัวตาย
สดตาย
สังเกตแล้วมันจะมีความหวานหอม
ใช่ครับ
ที่ไม่ได้ feel น้ำตาลกรวดอะจริงๆจริงๆก๋วยเตี๋ยวใช้น้ำตาลกรวดหมดอยู่แล้วแต่บางบางเจ้าที่ไม่ใช้น้ำตาลกรวดมันจะมีความแตกต่าง
อืม รู้เลย
อืม
ทำไมไม่ถึงไม่ขายแพง
ก็สูตรเขาอืมเป็นเป็นสูตรเขาอาจจะใช้ความหวานจากผักก็ได้ไงแต่บางบางเจ้าอย่างร้านโกใช้น้ำตาลกรวดผสมกับพวกรากผักชีแล้วก็กระดูก เลยแล้วก็ซีอิ๊วขาวมันจะให้น้ำรสนั้นเลย
อืม
แต่บางคนเขามีไชเท้ามีผักอะไรลงไปด้วยมันก็หวาน
อืม ลูกชิ้นเพลินมากชอบมาก
เพลินนะ
โอ้
โอ้
อืม ผมไม่รู้ว่าไอ้ลูกชิ้นหมูเนี่ยมันเป็นแฟรนไชส์เปล่าลูกชิ้นหมูนินจาพวกนี้ โอ้โหนู่น เดี๋ยวลูกชิ้นปลาอยู่นู่น
อ๋อลูกชิ้นปลาที่เรากินปะ
ไม่ใช่
คนละเจ้าอีกเหรอ อันนี้ก็อยู่ซอยนี้
ใช่
เฮ้ยดงดงก๋วยเตี๋ยวดิเว้ยเฮ้ยทองวาดเว้ย
เฮ้ย
ดงก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม
หรือว่าเก็บแล้วขายเย็นมั้ง
กูเพิ่งมาตั้งดิ
อ๋อถ้าเอาเอาเอาของเปิดเปิดแผงเปิดแผงอ่ะ
ไม่มีอะไรเหลือนะ
อืม
เก็บงานครับ
ได้อะ
เก็บงานครับ
ผมจัดการ จริงๆถ้ากินเมื่อกี้คำเดียวสองสามคำหมดแล้ว
โอ้มินิมอลสไตล์
เรียบเรียบได้ใจความ
ใช่ครับ อีกอย่างอยากจะเสริมอ่ะเส้นเล็กยิ่งกินยิ่งอร่อย นะ
ไม่มีให้เหลือ
อืม
โดน
โอ้หมดหมดเลย โอ้ โอ้
อยู่ครับ
โอ้ย
ไม่มีเหลือ
นี่ นี่ท่าสวยเงียบไว้นี่นิ่งไว้นิ่งไว้
อืม
คุณไปดูสควิดเกม
<laughs>
ท่านี้กำลังฮิต
ดีป่ะ ดูยัง
เดี๋ยวละ นิ่งไว้
เออ เดี๋ยวต้องไปดูหน่อยเว้ยจะไม่ได้ดูเลย
มากินเลยผมกินมาก่อนนี่
<laughs>
Squid Game Squid Game บะหมี่หรือเส้นเล็กก็ได้ คือแบบ <laughs> Squid Game คือเกมแรกเลยที่มัน เอ แอลยู
อ่า
อ่ะ ไอ มันห้ามเห็นปากขยับไง
อ่า
มันก็ต้องทำอย่างเงี้ยแล้วบอก บอกว่า อย่าขยับผมเล่นเกมเฮี้ยนี่มาก่อน
อ๋อส่งซิกส่งซิกให้เพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าขยับตาย
ใช่แล้วแล้วคนยืนอยู่ข้างหน้าแบบเยอะเลยแบบกำลังดูอยู่ว่ากินดีเปล่า เข้ามาได้เลย อย่ายืนข้างหน้าอย่ายืนข้างหน้า
อืม ก็ต้องไปดูบ้างเว้ยยังไม่ได้ดูเลย
ตำนานว่ะ ผมให้คำนิยามก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ว่ามินิมอลสไตล์
ครับ
เพราะว่ามันง่ายแต่คุณจะรับรู้ถึงความง่ายนี้
อืม
ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่แบบดูจืดชืดอ่ะ
เฮ้ยไม่จืดนะ
มันดูคลาสสิก
ไม่จืดไม่จืดแล้วไม่จืด
ไม่มันมันจะมีก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใช่มินิมอลแล้วมันดูจืดชืดอ่ะพี่เข้าใจฮะ
ใช่ใช่ใช่อืมอืมอืม
มันมันไม่ใช่รสชาติจืดอ่ะแต่หมายถึงทุกอย่างมันดูจืดชืดอ่ะ
ทุกอย่างมันดูจืด
ใช่แต่อันนี้คือมินิมอลแต่มันดูรู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่
อืมและเพียงพอฮะ
นะครับผม และเพียงพอแล้วที่จะให้คุณได้ดื่มด่ำสิ่งนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ลาไปด้วย
หนังงูสิง
หนังงูสิง <laughs> ปัง กี่จานละ
มา
สามจุดแปดห้า
สามจุดแปดห้า
สามจุดแปดห้าครับผม
ความเรียบง่าย
ความเรียบง่ายมินิมอลแต่ว่าคุณกินแล้ว
มาก
สะดุ้ง
ๆอืม ว่ะ หนังงูสิงทำให้ผมพูดอะไรไม่ออก
เนื้ออ้วน
หนังลำบาก
ไม่มีครับ
ร้อยยี่สิบบาท ห้าสิบห้าสิบยี่สิบ